เฮ้ยพวกเรา ได้ข่าวว่าไอ้เพลิงมันไปกินขนมเบื้องที่ร้านคุณปิ่นเว้ย พวกเราแวะไปไถขนมเบื้องมันกินดีไหมวะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเอง โอเคไป ไอ้เพลิง มึงเอาขนมเบื้องมาให้กูกินดีกว่า มึงจะเอามาให้กูกินดีๆหรือว่ามึงจะกินทั้งน้ำตา มึงอยากกินนักใช่ไหมมึงอยากกินมึงก็ซื้อเอาเองดิไอ้เพลิงเฮ้ยแค่นี้มันห่วงไม่ได้ทำไมวะเฮ้ยเฮ้ย แค่ขนมเบื้องเนี่ยมึงเล่นกูขนาดนี้เลยเหรอนี่นะโอ้ยโอ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยแค่ขนมเบื้องนะเนี่ยไอ้เพลิงเฮ้ยโอ้ยโอ้ย กูบอกมึงแล้ว ถ้ามึงอยากจะกินนะ มึงก็แวะไปซื้อเขาก็ได้ ขนมเบื้องเขาก็ขายอยู่ที่ปั๊มปตท300ยอดนี่นะ เตะยอดหน้ามาเลยมึงอยากกินพวกมึงก็ไปซื้อกันเอาเองอย่าให้ กูต้อง โมโหนะเว้ย โอ้ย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  อ้าวเฮ้ยเป็นไงวะไอ้ตู แล้วเป็นยังไงเนี่ยมึงไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะบอบช้ำละกำใจเหลือเกิน ไอ้ พี่ป้อม ก็ไอ้เพลิงนะสิ ฉันจะขอกินนมเบื้องฉันหน่อยมันก็ไม่ยอมให้ฉันกิน เอ้า มึงโง่นี่หว่าเดี๋ยวนี้เขาสามารถสั่งผ่าน Quick Delivery ได้แล้วเขามีบริการส่งถึงบ้าน มึงก็สั่งมาสิโอ้ว่ากูก็โง่จริงๆเลยทำไมไม่สั่งวะโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวต้องรีบโหลดแอปเข้ามาจะได้สั่งมากินที่บ้านเว้ยพวกเราโอเค